ยืนยันอีกหนึ่งเสียงว่า Z-Link จาก S T B Power ดีจริง วันนี้นะครับพามาชมกับ Isuzu Mu-X โฉมปัจจุบันนะครับ คันนี้ลูกค้าแต่งมาแล้วใช้ล้อจาก Cosmic ครับ จับด้วยยางโตโยไทย ชุดโช้คหน้าหลังนะครับจาก Fox สองจุดศูนย์ คันนี้นะครับลูกค้าเป็นคนที่ค่อนข้างสนใจและใส่ใจในรถมากครับ ลูกค้าควบคุมการติดตั้งทุกขั้นตอนเลยครับ โดยลูกค้าเลือกเป็นแขนสีแดงนะครับ ชนิดบูทยางติดตั้งแบบไม่เชื่อมหรือแบบน็อกดาวน์นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วจะออกมาแบบนี้เลยครับ แดงๆ เด่นๆ โดดๆ ลูกค้าบอกแดงสวยดีเลยครับ เรานะครับใส่ใจและให้ความสนใจกับรถลูกค้าในทุกขั้นตอนนะครับ ตรวจสอบคุณภาพตลอดจนออกมาแบบนี้นะครับ คันนี้สเปคความสูงเดิมนะครับ ไม่ได้ยกไม่ได้โหลดใส่ของแต่งมาแล้วเต็มๆ เน้นใช้งานและใช้งานจริง ๆ ครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ตรวจสอบโยกรถสักหน่อยครับ โยกไปโยกมาครับ เพื่อตรวจสอบการทำงานนะครับ และเช็คคุณภาพว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับ ก่อนจะส่งมอบให้ลูกค้า คันนี้นะครับลูกค้าบอกว่าเก็บอาการโคลงดีมากครับ ปรับโช้คเหลือ สาม แล้วรถยังนิ่ง รู้สึกว่าโช้คไม่ได้ทำงานหนักครับ ลงเนินเร็วก็ไม่โคลงเหมือนเดิมสรุปแล้วดีมากครับ